สวัสดีค่ะ วันนี้ยายก็จะมาทำผัดเผ็ดกบใส่ใบกระเพรานะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ อันนี้น้ำมันสำหรับผัดนะคะ ใช้ไม่ต้องเยอะแล้วค่ะ ผัดเผ็ดกบมันจะออกเหมือนสไตล์คั่วๆหน่อยของยายทำนี่จะออกสไตล์ออกแนวคั่วๆน้ำมันน้อยนะคะ นี่กบอันนี้ครึ่งกิโลค่ะ แล้วก็น้ำปลาสูตรที่ยายทำนี่ใช้น้ำปลา3ช้อนโต๊ะนะคะ พริกแกงยายใช้2ช้อนครึ่งค่ะ จะใช้กระเทียมกับพริกสดด้วยนะคะ เอาไว้ตำใส่จะได้เผ็ดๆค่ะ แล้วก็น้ำมันหอย3ช้อนโต๊ะ น้ำตาลยายใช้ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมี กระเพราแล้วก็กระชาย ใบมะกรูด แล้วก็จะมี อะไรเนี่ย พริกไทยเม็ด ค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะ กบนี่ยายจะไม่ได้ผัดในน้ำมันนะคะ ยายจะไปคั่วก่อน เอาไปรวนก่อนค่ะ ไปรวนไก่รวนกบให้สุกก่อนนะคะ ยายจะใช้แบบ ออกเหมือนโบราณโบราณนิดนึงค่ะ จะคั่วกบให้สุกก่อน แล้วอันนี้ยายก็จะตำพริกตัวนี้ค่ะ อันนี้กบนี่ยายก็ไม่ได้กินนะคะ จะทำให้พ่อบ้าน พ่อบ้านอยากกินกะเพรากบ ของยายคั่วกบให้สุกก่อนแล้วมันจะไม่คาวค่ะ ให้ไม่ต้องสุกมากให้กำลังแบบใกล้ๆสุกแล้วก็ค่อยใส่เติมน้ำมันพืชลงไป พริกก็ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ จะออก แบบนี้ค่ะ ออกหยาบๆหน่อย แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ ผัดอันนี้มันจะเป็นกึ่งๆผัดกะเพรากับผัดเผ็ดนะคะ ถ้าผัดเผ็ดเลยมันจะใช้ใบโหระพา แต่อันนี้จะเป็นออก กึ่งๆรวมๆกัน ผัดเผ็ดใส่ใบกะเพราอะค่ะ จะออกเผ็ดนิดนึงนะคะรสนี้ เนี่ยแล้วก็ตำพริกกับ พริกแกงผสมกับพริกเม็ดให้มันออกดูหยาบๆนิดนึงตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็ยังใกล้ๆสุกแล้วเราใส่น้ำมันพืชลงไปเลยค่ะ ใส่ก็ตามชอบเลยนะคะ ใส่ขนาดไหนแต่ของยายจะไม่เยอะหรอกค่ะ เพราะมันจะออกสไตล์เหมือนคั่ว น้ำมันจะน้อยค่ะ ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ ผัดกบอันนี้ยายจะไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคะ จะใส่น้ำแค่ล้างครกใส่นิดเดียว อันนี้น้ำที่เราล้างครกพริกเนี่ยค่ะ ทีนี้ก็พอแล้ว ใส่เครื่องทุกอย่างไปเลยค่ะ กบนี่ยายก็ไม่ได้ชิมนะคะ ผัดกะเพรากบนี่ก็จะใส่ขนาดนี้ทุกครั้งที่ทำกบ2ตัวประมาณครึ่งโลเลยค่ะ ก็ใส่ สมุนไพรลงไปเลยค่ะ กะเพราเดี๋ยวใส่ที่หลัง ตะแคงกระทะให้มองเห็น ก็ใส่กะเพราลงไปเลยนะคะ ใส่ หมดเลยค่ะ ของยายกะเพราไม่ได้ซื้อเลยใส่ได้เยอะค่ะ กะเพรากบของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ